และอย่างที่มิ้วบอกว่าพอมีการเพิ่มอัตราการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะคะก็เลยทำให้มีจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นคือกรุงเทพ
ครับ
ปทุมธานีนนทบุรีต้องเตรียมพร้อมรับมือกันด้วยนะคะซึ่งได้มีการจำแนกพื้นที่เสี่ยงก็คือถ้ามีการระบายน้ำปริมาณ
อืม
2,700 ถึง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างต่อเนื่องนะคะถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆปทุมธานีจะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมนะคะ
อืม
อำเภอสามโคกอำเภอเมืองปทุมธานีอย่างเงี้ยค่ะ จังหวัดนนทบุรีก็คือชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำหลายจุดโดยเฉพาะปากเกร็ด
ครับ
บางกรวย
อือฮึ
ระดับน้ำก็จะสูงขึ้น
เริ่มเป็นวงกว้างแล้วนะ
กรุงเทพค่ะ
ครับ
บางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ธนบุรี คาดว่าจะได้รับผลกระทบแทบทั้งสิ้น ส่วนแผนการระบายน้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าให้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจะมีการปรับแบบรายวันว่าจะปรับเพิ่มหรือลดการระบายน้ำเท่าไหร่อย่างไร
อืม
ให้รอดูเป็นรายวันดูทั้งเรื่องของน้ำทะเลหนุนทั้งเรื่องของปริมาณน้ำฝน
ครับ
น่าเห็นใจมาก
ช่วงนี้ก็ดูกันอย่างใกล้ชิดหน่อย
ใช่ค่ะ